มาดูหมายนี่ครับแต่หมายเนี้ยมันรก น้ำมันแรงครับตีไม่น่าได้เดี๋ยวผมจะเอาแหหว่านแล้วกัน หว่านแหดีกว่า แหก็ขาดแต่อันเนี้ย เคยได้ปลาสลิดไป ไม่รู้ว่ามาวันนี้ จะได้ปลาสลิดไหม จะได้หรือเปล่านะ เอี่ยมสะอาดครับไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้เหมือนเดิมครับไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะลองไปตีปลาช่อนดิ มันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ฝั่งคันโน้นน่าจะตีได้อยู่ โน่นครับ ไปแต่ผมไปตีดีกว่า เอาใหม่ครับเห็นปลามันขึ้นดีครับฝั่งนี้ อันนี้ผมก็ได้ปลาหมอหนึ่งตัวครับ นี่ ปลาหมอ ปล่อยไปเหมือนเดิมครับตัวมันเล็ก เดี๋ยวจะมาลองหว่านตรงนี้อีกที ได้เยอะเลยครับ ได้เยอะเลย แต่มันเป็นปลาที่ตัวเล็กๆที่เราไม่ต้องการมัน แล้วปล่อยมันไปดีกว่า ลองหว่านที่เดิมครับสวยแล้ว เอาไม่ขึ้น โอ้โห จะขาดไหมเนี่ย สวยกูแล้วกูสวยแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับแหมขาดหมดแล้ว ไม่หลุดแล้วเว้ย โอ้ย หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว ได้ปลาด้วย นี่ ได้มา2-3 ตัว ไปดีกว่ามาอยู่แล้ว เดี๋ยวเสียแห ลองอีกทีเดี๋ยวลองอีกทีครับนี่ ปลาข้างปลาอ้อย เผื่อจะมีปลาหมอตัวใหญ่ปลาสลิดปลาอะไรอยู่มันมีขึ้นอยู่ครับ ได้ครับปลาช่อนหลุด โอ้ตีนแหนเป็นอย่างนี้มันหลุดได้ ต้องมัดใหม่ เห็นตัวแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ เล็กข้อมือหน่อยนึง ว้าจะได้เลย น่าจะอีตรงที่ผมดึงอะที่ผมดึงอีตรงนั้นมันขาด เดี๋ยวผมทำแหใหม่แป๊บนึง ฮะ ออฟได้ปะเนี่ย โหอย่างก็ตลาดนัดเลยอะ
ไม่แอบตรงนี้เลย
โอ้ยร้อน ไปเช้าลงนะแกนะ
ถึงจะหมาเนี่ย
อันนี้เป็นเขตนครสวรรค์แล้วนะครับ แต่เช้านี้
ขายเขาเหวี่ยงกันได้
อันนี้อำเภออะไรนะ
นะ
อำเภออะไร
ไม่หา
พยุหะ พยุหะ เขาว่าเขาเหวี่ยงตรงไหนได้
ข้างๆไงที่ขาย
แล้วผมจะได้ไหม
ได้แต่ก็ใช้เขียด
ไม่เอาตังค์มาซื้อไปซะเลยเมียได้ไม่ด่า <laughs> ได้ครับได้ครับ ครับผม ว้า ไม่มีปลาหลด จบข่าว
หลังเพาะที่ว่าจันฝั่งอันนี้เลย
เดี๋ยวดูแต่เช้าได้ปลาไหมเดี๋ยวหวานได้เช้า
ไม่ติด
เอ้า ไม่ติดก็ขึ้นดิ
มาที่
เดี๋ยวผมจะถ่ายแก เพื่อจะได้ปลาตัวใหญ่ เอาละครับดูท่า เท้าเซียนแห่ครับว้าวสุดฝีมือครับ บานจอมแทบแตก แดดไม่มีลมเย็นเย็น
ไม่มีไม่ชนเลย
ผมมาว่านแหขาดไปแล้วแหน้อย
เงียบกิ๊บ
ตกเบ็ดก็ไม่ได้ต้องใส่ต้องซื้อปลาแกกินเนี่ย
อ้าวหมาหนึ่งรถ
เฮ้ยนี่ เป็นไงเป็นไง ตัวยังใหญ่เลย อ้าวปล่อยแต่เช้า
มาแล้วมาแล้ว
มับ มับ ได้กี่ตัวนะปลด
ตัวเดียวเพิ่งตัวแรก
<laughs> จังหวะเหมาะเหลือเกินนะผมมาถ่ายปุ๊บแกได้ปลาหลุดเลย
เพิ่งหมาเนี่ย โหลดมันก็ดับประชนอีกแล้วไป ตายไหม
นี่เดี๋ยวดู